วันนี้เราจะมาเปลี่ยนก๊อกน้ำอ่างล้างหน้าที่บ้านกันครับ คือตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าจะแค่ซ่อมนะครับ แต่ว่าทำไปทำมาเนี่ยเอ้ยเปลี่ยนดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเปลี่ยนยังไง ก็สำหรับก๊อกที่บ้านผมนะครับผมเป็นก๊อกแบบผสม ก๊อกแบบผสมก็คือมีทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นอยู่ในก๊อกนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปทำการเปลี่ยนกันครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนก๊อกน้ำที่อ่างกันนะครับ นี่ก็ก๊อกน้ำที่บ้านผมเนี่ยเป็นอ่างแบบนี้นะครับ อ่างเนี่ยเป็น หินชนวนหรือว่าหินเทียมนะครับ ผมจำไม่ได้นะครับ ตรงนี้อ่ะก็จริงๆเนี่ยก๊อกมันก็ไม่ได้ต่างกับแบบอื่นนะครับผมแต่ว่ามันจะทำในรูปแบบของอ่างก็คือตัวอ่างเนี่ยจะแตกต่างมากกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวมาเปลี่ยนก๊อกกันนะครับผมก็คือก๊อกที่บ้านผมเนี่ยเป็นก๊อกแบบผสมนะครับผมแบบผสมก็คือมีน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นอยู่ใน ก๊อกของมันนะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวมาเปลี่ยนก็อันนี้คือลักษณะอ่างนะครับผมของผมเนี่ยก็คือจะมีลิ้นชักอยู่แล้วก็เป็นก๊อกอยู่ข้างบนนะครับผมแต่ว่าทีนี้เนี่ยการที่เราจะถอดเจ้าตัวก๊อกได้เนี่ยผมจะต้องถอดเจ้าตัวลิ้นชักตรงนี้ออกมาก่อนนะครับเพื่อให้ทำงานง่ายขึ้น อ่ะโอเคครับผม ถอดลิ้นชักออกมาแล้วก็จะเห็นว่าจะมีท่ออยู่สองท่อนะครับผมอ่ะอันนี้ก็คือท่อน้ำร้อนกับท่อน้ำเย็นนะครับผมเราก็เอาเจ้าตัวเครื่องมือของเรานะครับผมเครื่องมือที่ใช้ในการถอดนะครับผมซึ่งผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วอ่ะก็เสียบเข้าไปครับ แล้วก็บิดออกครับปึ๊บ อ่ะบิดออกบิดบิดทางนี้นะครับผมบิด ไปโอเคอย่าลืมปิดระบบน้ำก่อนนะครับผมอันนี้เนี่ยผมมีวาล์วอยู่นะครับผมก็ปิดน้ำจากวาล์วสองตัวนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีวาล์วนะครับก็อาจจะต้องไป ปิดที่ปั๊มด้านนอกนะครับตรงนี้อ่ะทีนี้ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาถอดด้านบนกันต่อครับ รุ่นนี้นะครับผมอันนี้เนี่ยพอดีว่าผมถอดอีกฝั่งมาแล้วก็คือลักษณะเนี่ยจะเป็นตัวล็อกแบบนี้นะครับเราก็ใช้เครื่องมือตรงนี้นะครับผมอ่ะตรงนี้เนี่ย ใส่เข้าไปนะครับผมตรงนี้ปุ๊บ อ่ะมันจะพอดีล็อกนะครับเราก็สามารถที่จะปลดล็อกออกได้จากเครื่องมือตัวนี้ครับก็คือเราเอาสายที่ถอดออกมาเนี่ยนำเข้าไปนะครับผมแล้วก็พาขึ้นไปนะครับผมมันก็ไปสู่ที่ หลังท่อนะครับผมหลังเขาเรียกว่าอะไรหลังก๊อกข้างบนนะครับหลังตัวล็อกข้างบนแล้วเราก็ หมุนปลดล็อกมันออกมาครับอ่านี่ครับมันก็จะติดออกมาอย่างง่ายนะครับผมแค่นี้เราก็ถอดเจ้าตัวก๊อกได้แล้วนะครับโอเคนี่ก็คือก๊อกที่ผมสั่งเข้ามานะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่มีน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับผมแล้วก็มีตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับอ่า ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจะเอาแหวนตรงนี้เนี่ยขึ้นมาข้างบนนะครับผมส่วนตรงนี้เนี่ยท่อนนี้เนี่ยจะอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็มีท่อน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นอยู่นะครับทีนี้เนี่ยจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วอีกท่อหนึ่งคือท่ออะไรนะครับผมอีกท่อหนึ่งเนี่ยก็คือไอ้ตัวนี้หัวก๊อกมันสามารถที่จะยืดได้นะครับผมเขาก็เลยมีสายอีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็คือน้ำเนี่ยมันจะไปผสมอยู่ข้างในนะครับผมเนี่ยก็คือน้ำร้อนน้ำเย็นเนี่ยเข้าไปนะครับผมแล้วก็วาล์วตรงนี้เนี่ย control อยู่แล้วมันก็จะมาออกที่ตัวนี้นะครับนี่ก็คือมันจะมาออกออกที่ท่ออันนี้เนี่ยแล้วก็เข้าไปสู่ตรงนี้แล้วก็เข้ามาสู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ออกมาที่ท่อตรงนี้นะฮะ ก็คือมันต้องผสมก่อนน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับผมแล้วถึงจะออกมานะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาติดกันครับ ก็ท่อสำหรับน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับปลายสายเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมที่เอาไว้เสียบตรงนี้นะครับคือจริงๆเนี่ยเขามีโอลิงมาให้แล้วนะครับผมแต่ว่าผมจะพันเทป พันท่อเนี่ยลงไปด้วยอีกทีหนึ่งนะครับผมเพื่อเป็นการย้ำนะครับไม่ให้มันรั่ว โอเคขันเข้าไปแค่พอตึงๆมือนะครับแล้วก็เอาเจ้าตัวปลายท่อเนี่ยใส่เข้าไปตรงช่องของ อ่างได้เลยครับ ก็นี่ก็คือช่องของอ่างนะครับเราเราก็เอาท่อนะครับผมทั้งหมดเนี่ยใส่ลงไปนะครับปึ๊บ อ่ะโอเคใส่ลงไปเรียบร้อย ก็ใส่ลงไปเลยครับทั้งหมดนะปึ๊บนี่ อ่ะโอเคทำการเซตตำแหน่งนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปต่อที่ด้านล่างกันครับ ก็สำหรับเจ้าตัวที่ล็อกอ่างรุ่นนี้นะครับผมเขาไม่ได้ให้เป็นแหวนแบบนี้นะครับจริงๆเราจะเอาแหวนอันเดิมเนี่ยใส่เข้าไปก็ได้นะครับผมแต่ว่าเจ้าตัวก๊อกของผมเนี่ยมันใหญ่มากนะครับผมก็เลยเอ๊ะ เอาเป็นแบบนี้เนี่ยอาจจะล็อกง่ายกว่านะครับผมเดี๋ยวผมลองใช้แบบที่เขาให้มาดูนะครับผมก็คือเอาเจ้าตัวเนี้ยไขเข้าไปนะครับแล้วก็ขันสกรูเนี่ยล็อกยึดอีกทีหนึ่งครับเพื่อไม่ให้มันขยับนะฮะ โอเคครับเมื่อล็อกข้างบนเรียบร้อยนะครับผมเราก็ทำการเสียบตามตำแหน่งได้เลยครับก็คือ ท่อร้อนก็คือเสียบท่อร้อนนะครับผมท่อเย็นก็คือเสียบท่อเย็นครับอ่าอันนี้ก็คือแล้วแต่ ข้างของเพื่อนๆนะครับว่าที่บ้านเพื่อนๆเนี่ยจะลักษณะท่อจะอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่เลย จากนั้นอย่าลืมเจ้าตัวท่อผสมตรงนี้นะครับผมท่อผสมตรงนี้เนี่ยก็ข้างในของผมเนี่ยมันเป็นระบบ รุ่นนี้เนี่ยเป็นระบบคลิกล็อกนะครับผมก็คือ เสียบเข้าไปแล้วก็จะคลิกตรงนี้เลยนะครับอ่าก็อย่าลืมดูให้ดีนะครับผมว่ามันพันกับท่ออะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ย มันจะต้องมีการยืดเข้ายืดออกนะครับผมเนื่องจากว่าปลายหัวของเราเนี่ยมีการยืดเข้ายืดออกได้นะครับ อ่ะแค่นี้เรียบร้อยนะครับก็ จัดสายเรียบร้อยนะครับปึ๊บตรงนี้สุดท้ายนะครับผมเจ้าตัวท่อที่มันสามารถที่จะยืดเข้ายืดออกได้เนี่ยเราต้องใส่ตุ้มถ่วงน้ำหนักด้วยนะครับตุ้มถ่วงน้ำหนักก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับก็คือแค่เอาไปประกบกับสายนะครับแล้วก็ถ่วงน้ำหนักลงมาแค่นั้นเองนะครับมันไม่ได้ทำหน้าที่อย่างอื่นเลยนะครับเอาไว้ถ่วงน้ำหนักเวลาที่ชักสายกลับแค่นั้นเองโอเคครับเปิดวาล์วน้ำเช็คระบบเช็คการรั่วซึมต่างๆนะครับ ปึ๊บ อ่ะ ก็ดูก่อนเลยว่ามีรั่วซึมอะไรหรือเปล่านะครับ แล้วก็ test ก๊อกข้างบนนะครับผม test พวกสะดืออ่างอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ก็คือทุกอย่างเนี่ยจะต้องไม่มีการรั่วนะฮะ อ่า แค่นี้ก็จะเป็นการเรียบร้อยครับ โอเค นี่ครับ test น้ำเรียบร้อย ระบบน้ำเย็นได้นะครับผม อ่า บิดกลับไปตรงนี้จะเป็นน้ำร้อนนะครับ ปึ๊บ รอสักพักหนึ่งนะครับ ให้ระบบน้ำร้อนทำงาน อ่า โอเค น้ำร้อนทำงานได้ปกตินะครับ ปึ๊บ โอเค ทีนี้นี่อย่างที่บอกนะครับผม ก็คือเวลาที่เราใส่ตุ้มถ่วงน้ำหนักไปนะครับ อ่า มันจะดึงน้ำหนักของเจ้าตัวตุ้มมันอ่ะ มันจะดึงเจ้าตัวนี้กลับไปอัตโนมัตินะครับ นี่ก็คืออย่างนี้ อ่า นี่ก็คือสายเส้นสีดำที่เราหนีบตุ้มน้ำหนักนั่นแหละครับ นะ ปึ๊บ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยหัวก๊อกมีสองฟังก์ชันนะครับผม มี สวิตช์เปิดปิดอยู่ นี่สวิตช์สลับอยู่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า เรียบร้อยครับสำหรับการเปลี่ยนก๊อกน้ำที่บ้านเอง
ก็จะเห็นว่าเปลี่ยนไม่ยากนะครับผม คือต้องบอกว่าพื้นที่ของของก๊อกเนี่ยแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่ามันเป็นจุดที่มันแคบแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณใช้เครื่องมือช่วยนะครับ อย่างผมเนี่ยก็ซื้อเจ้าตัวเครื่องมือเนี่ยที่เป็นเครื่องมือในการไขสำหรับไอ้ตัวเนี้ยเขามีขายในท้องตลาดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ หลากหลายรุ่นเลย แต่ว่าที่ผมซื้อมาเนี่ยคลิปก่อนที่รีวิวไปก็คือว่าเจ้าทูลตัวนี้เนี่ยตัวเลข ตัวเลขของจำนวนหัวมันเยอะดีนะครับ เขาโฆษณาว่า สิบแปด in หนึ่ง นะครับ ก็เลยซื้อมาใช้งานนะครับ แล้วมันก็ใช้ได้จริงนะครับ ก็ใครสนใจนะครับผมก็สามารถที่จะกดสั่งซื้อได้นะครับ ก็ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ